สวัสดีครับ แวะมาสั่งอาหารที่ร้านอาหาร สวนอาหารวังมัจฉาเส้นสุระสอง ไปกินกับพี่ๆกับทีมงานที่น่ารักของเรา วันนี้จะเดินทางไปหาพี่เดินทางไปหาไปแอวสักหน่อยนะครับผม อืม ด้านหลังผมเป็นแปลงที่เขาปลูกผักกำลังสูบน้ำกันอยู่ สวนอาหารวังมัจฉาอยู่เส้นสุระสอง เป็นสวนอาหารที่มีแม่น้ำอยู่ตรงกลางแล้วก็จะมีร้านอาหารเป็นซุ้มๆอยู่อ้อมฝั่ง ทำเลดีมากๆบรรยากาศดีมากๆอาหารอร่อยมากๆวันนี้เรามาสั่งปลาช่อนแปะซะเนี่ยสุดเด็ดของที่นี่เลยนะครับอร่อยมากๆโอเคนะรับน้องบอสน้องเบสเสร็จเราจะเดินทางไปหา พี่ อ่าพี่ชายคุณลุงทีมงานที่น่ารักของเราอยากชิมกะเพราลำดวนสวัสดีครับคุณพรศักดิ์ก็เลยมีเวลานิดหน่อยนะครับมีเวลานิดหน่อยก็เลยมาไลฟ์กันสักหน่อยนะครับ นะ อะไรล่ะสิ่งที่สำคัญแต่มือใหม่ชอบลืม จึงทำให้ต้องเสียเงินไปกับการทำอย่างอื่นก่อนน่าเสียดายมากๆ ผมมีโอกาสได้คุยกับทีมงานคุยกับลูกลูกศิษย์คุยกับ เอฟ ซี คุยกับผู้ประกอบการหลายๆท่าน เรารู้ปัญหาครับ เรารู้ปัญหาถึงแม้ว่าเราจะย้ำมาโดยตลอดแต่คนก็ เลี่ยงที่จะไปทำอย่างอื่นก่อน สิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับการเริ่มต้นทำธุรกิจโดยเฉพาะในเรื่องของการสร้างบ้านขายพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ เราทุนน้อย ไม่สะดวกเรื่องเงินทุน โอเคไหม อ่าสิ่งที่สำคัญคือ การขาย บอกมาโดยตลอดว่าจะต้องขายก่อน แต่การขายมันดันไปเป็นเรื่องที่คนส่วนใหญ่ไม่เก่งไม่ถนัด ไปเทรนตัวเองบอกว่าฉันไม่ชอบฉันไม่ชำนาญฉันกลัวการถูกปฏิเสธฉันไม่กล้าขายหรอก โดยเฉพาะขาย สามดี ขายรูปขายกระดาษขายผังโครงการ ยังไม่มีบ้านมา ทีมงานเราเลยยิ่งมองว่ามันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องไกลเรื่อง กลัวว่าคนอื่นจะมองไม่ดีหรือเปล่า เสียโอกาสครับ มีหลายๆท่านนะครับ ไปวางเงินมัดจำก่อน อ่าวิ่งไล่ล่าหาที่ดินมาเยอะแยะมากมายพอสมควรแล้วก็ไปวางเงินมัดจำสองแสนสามแสน บางคนวางมากกว่านี้นะ นะครับหลายๆท่านไปหาช่างหาผู้รับเหมา บางคนถึงขั้นที่ไปปรึกษาบริษัทใหญ่ๆต้องเสียค่าปรึกษาเบื้องต้นอีกนะครับ อ่าเสียค่าเสียเวลาเขาอีกนะครับ ไปทำอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายอ่ะ ไปหาข้อมูลเกี่ยวกับหนึ่ง สอง สาม สี่ต่างๆนานา แต่ไม่ยอมสรุปแบบบ้านสักทีไม่ยอมทำ สามดี สักที ไม่ยอมขายสักที บอกกับทีมงานเรามาโดยมาโดยตลอดมันคือกิจกรรมที่โคตรสำคัญมากๆโดยเฉพาะมือใหม่ทุนน้อย และมันคือโอกาสของยุคปัจจุบันนี้ที่เราสามารถขายก่อนได้เลย โอเคไหมครับแต่มันด้านเป็นกิจกรรมที่คนส่วนใหญ่ไม่กล้า อายกลัวถูกปฏิเสธ ไม่สามารถที่จะที่จะพูดโน้มน้าวใจได้ไม่สามารถที่จะ present สิ่งดีๆได้ ถ้าว่ากันโดยรวมคือ มันไม่กล้า เหมือนมันไม่กล้าเหมือนมันคิดอะไรก็ไม่รู้เหมือนกลัววิตกกังวลอะไรอยู่ก็ไม่รู้เยอะแยะมากมาย เราก็เลยต้อง เอาทุนที่มีอยู่ เลี่ยงไปทำอย่างอื่นไปหาวิธีการอื่นทำก่อนเพื่อที่จะ ปลอบใจตัวเองหรือว่ารู้สึกว่าฉันได้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วนะเฮ้ยฉันได้ลงทุนไปแล้วนะฉันได้ขยับแล้วนะ เข้าใจไหม มันก็หนีไม่พ้นของการที่เรา คิดถึงแต่เรื่องเงินก่อนเหมือนเดิม การที่เราบอกให้ขายก่อนในเรื่องของการเริ่มต้นสร้างบ้านขายจากหนึ่งหลัง เพราะเราต้องการที่จะทลายกำแพงครับ เราต้องการที่จะทลายกำแพงของข้ออ้างความคิดเดิมๆความรู้สึกความเชื่อเดิมๆที่บอกว่า ไม่มีเงิน ฉันไม่มีเงินฉันจะทำได้ยังไง ฉันไม่มีทุนเหมือนคนอื่นฉันไม่มีคนสนับสนุนเหมือนคนอื่นฉันจะทำได้ยังไง การที่เราบอกให้ขายก่อนเพราะเราต้องการที่จะทลายความเชื่อนี้ วันหนึ่งที่เราทลายความเชื่อนี้ออกไปได้ไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนเราก็จะเป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่มันแบบ มีคุณค่ามีมูลค่ามีประโยชน์ที่จะสามารถงอกเงย เติบโตได้ครับ โอเคไหม มันคือตัวเราเองมันคือศักยภาพ ที่อยู่ในตัวเราเองแต่ถ้าเรายังยึดติดว่า ที่ต้องมีเงินจะต้องมีทุนจะต้องมีเงินสร้างบ้านหนึ่งหลังแรกก่อนฉันถึงจะเริ่มขาย ไม่สามารถที่จะปลดล็อกตรงนี้ไปได้โอเคไหม ขอหมายเลขหนึ่งสำหรับทีมงานเราทุกทุกคนหน่อยครับที่เราจะขายก่อน ห้ามหลอกตัวเองห้ามเบี่ยงเบนประเด็นห้ามไปทำอย่างอื่นแล้วก็บอกว่าฉันได้ทำแล้วนะฉันได้ลงมือแล้วนะฉันได้เสียเงินแล้วนะฉันได้จ่ายเงินไปแล้วนะ โดยเฉพาะเรื่องของการที่จะต้องลงเงินไปนี่ แต่ยังไม่ยอมขายสักทีอ่ะอ่าดังนั้นขอหมายเลขหนึ่งหน่อยครับผมขอหมายเลขหนึ่งสำหรับ ทีมงานเราทุกๆคนนะครับที่เราจะขายก่อน อ้าวสวัสดีครับพี่ชุน คุณพรศักดิ์หมายเลขหนึ่งเย้สุดยอดมากๆลูกค้าคนที่สามมาแล้วเย้ขอแสดงความยินดีด้วยครับ ขี้อย่างหนึ่งนะ ขี้อย่างหนึ่งถ้าเราอยากที่จะขายของดีขายอะไรดีก็แล้วแต่ เราจะต้องผ่อนคลาย ชิลๆสบายๆยืดหยุ่นอย่าไปเคร่งเครียดอย่าไปกดดันอย่าไปหมกมุ่นกับมันมาก <laughs> อ่าขอหมายเลขหนึ่งสำหรับทีมงานเราทุกๆคนนะครับที่เราจะขายก่อนตามคอนเซปต์ ห้ามไปลงทุนห้ามไปลงเงินกับอย่างอื่นอ่าห้ามไปถมดินเยอะแยะมากมายห้ามไป จ่ายจ่ายค่าที่ปรึกษา ห้ามไปวางเงินมัดจำเยอะแยะมากมายแล้วก็บอกว่าฉันได้ขยับตัวแล้วนะฉันได้ลงทุนแล้วนะฉันเข้าใกล้คำว่าหนึ่งหลังแล้วนะไม่ เราบอกมาโดยตลอดให้ทุกๆคนขายก่อน โอเคไหมครับให้ทุกๆคนขายก่อน อ่ากฎหมายเรื่องหนึ่งนะครับสวัสดีครับคุณแฮปปี้ คุณรณพัฒน์สวัสดีนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่สวนอาหารวังมัจฉา บรรยากาศเหมือนท้องทุ่งนาที่ไหนก็ไม่รู้ใช่ไหม <laughs> แต่จริงๆคือเราอยู่ที่สวนอาหารวังมัจฉา แวะมาสั่งอาหารไปกินกับพี่กับลุงกับทีมงานที่น่ารักของเราพาน้องบอสน้องเบสไปหาลุงหลังปีใหม่สักหน่อยเพราะตอนปีใหม่เราเดินทางไปที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาบ้านเกิดของเจรถ โดยก่อนหน้านี้ที่ผ่านที่ผ่านๆมานะครับโดยก่อนหน้านี้ที่ผ่านๆมาตอนที่คุณแม่ยังอยู่แต่พ่อผมนี่เสียเป็นเป็นสิบปีแล้ว นะครับ แต่แม่เพิ่งเสียเมื่อวันที่ยี่สิบธันวาคมปีหกสาม นะครับปีหกสามก็เสียครบหนึ่งปีก่อนหน้านี้ทุกๆปีตอนปีใหม่แล้วก็จะไปอยู่ที่อยู่กับแม่อยู่แล้วแหละอยู่บ้านแม่เพราะเดินทางใกล้สะดวกสบาย ถ้ากลับใต้ก็จะกลับหลังช่วงเทศกาลซะมากกว่าแต่ปีนี้ถือว่าเป็นปีแรกนะ ถือว่าเป็นปีแรกที่เรามีโอกาสได้เดินทางไปเขาดาวที่ใต้ที่บ้านเจรถ นะครับในอีกส่วนหนึ่งก็ถือว่า เจรถ หรือว่าคนที่อยู่ข้างๆเราเนี่ยมีความเสียสละสุดยอดเหมือนกันนะครับ อ่าไหนๆก็พูดเรื่องนี้แล้ว ฝาก ฝากกับอ่าฝากทุกคนอีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องนี้แหละ ในกรณีที่เรามีครอบครัวและอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยแทบที่จะไม่ได้มีโอกาสกลับบ้านเลยหรือว่ากลับบ้านน้อยมากๆเนื่องจากไกลมีเหตุผลความจำเป็นไม่สะดวก โดยเฉพาะในเรื่องของค่าใช้จ่าย เขาคือคนที่เสียสละนะ เขาคือคนที่เสียสละเขาคือคนที่ เมื่อไหร่ฉันจะได้ไปอย่างอิสระบ้างนะเมื่อไหร่ฉันจะได้ไปอย่างที่ใจฉันต้องการบ้างหรือเปล่า ดังนั้นเราจะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะ อ่าขอบคุณกันพูดคุยกันอย่างมีความสุขสื่อสารสิ่งดีๆให้กับกันและเป้าหมายของเราคือ วันหนึ่ง วันหนึ่งฉันจะต้องเดินทางไปที่ไหนก็ได้ ฉันจะไปช่วงเวลาไหนก็ได้ที่อยากจะ เป็นฝั่งบ้านผัวหรือฝั่งบ้านเมีย ฉันจะไปได้ ฉันจะต้องประสบความสำเร็จให้ได้ โอเคไหมเมื่ออย่างผมเนี่ยเดินทางไปอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาเราขับรถไปนะ ปกติเราจะขึ้นเครื่องบินไปรอบนี้เราก็เหมือนว่าอะไรนะไอ้สายพันธุ์ใหม่มันมาพอดีหลายๆอย่างแล้วเราก็อยากที่จะลองขับรถดูด้วย อ่าแล้วก็ เดินทางแบบชิวๆพักผ่อนไม่ได้เหนื่อยอะไรเลยนะครับ ไม่ได้เหนื่อยเลย เดินทางพักหนึ่งคืนครึ่งทางแล้วเดินทางต่อ แบบชิวๆไม่มันไม่ได้เหนื่อยตรงที่หลักๆคือตรงที่เราไม่ได้มีเจ้านายไม่ได้มีเวลาที่เราจะต้องกลับตอนไหนไม่ได้มีข้อจำกัดจะต้องกลับมาทำงานต่อกลับมาลุยต่ออะไรเงี้ยมันไม่เหนื่อยตรงนี้แหละคนเราแต่ที่มันเหนื่อยคือมันต้องเฮ้ยหมดเวลาแล้วเหรอฉันต้องรีบกลับมาแล้วเหรอฉันต้องทำเวลาแล้วเหรอมันเหมือนแข่งขันกับเวลาอยู่ตลอดไม่ได้มีอำนาจในการเลือกในการตัดสินใจแต่ถ้าวันใดเรามีอำนาจในการเลือกในการตัดสินใจเอง ว่าเราจะทำหรือไม่ทำอะไร เดินทางไปเลยครับยังไงก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะเหนื่อยอะไรมากมาย สามารถที่ใช้จ่ายได้สามารถที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นตรงนี้ มันสนุกด้วยซ้ำไปนะการที่เราเดินทางไป ดูบ้านเมืองคนอื่นไปเจอที่อื่นบ้างไปเจอวิวอย่างอื่นบ้างแล้วก็ขับรถชิวๆเนี่ย อ่าปอลอโดยเฉพาะรถที่มันมีสมรรถนะดีๆนะว้าว สุดยอดเลยโคตรสนุกเลย อ่า นะครับ เสื้อสวยขอบคุณครับระดับรถเบนซ์ไม่เหนื่อยเนี่ยขอบคุณมากครับสวัสดีครับคุณลิสนะครับ วันนี้มาสั่งอาหารไปกินกับทีมงานพูดคุยกันสวัสดีปีใหม่กันนิดหน่อยนะครับเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงจะถึง อ่าเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงก็จะถึงแต่ว่าตอนนี้อาหารยังไม่ได้เลยนะสั่งไป สามสี่ อย่าง อร่อยแน่ๆอร่อยแน่ๆมี กุ้งเผา อ่าปลาช่อนปลาซะ ไก่ทอดน้ำปลาแล้วก็อะไรนะ ข้าวผัด อ่าสี่อย่างสี่รายการประมาณสี่รายการ ประมาณนี้แล้วก็ไปเจอเขาเรียกว่าไปร่วมสมทบกันที่กับอาหารที่บ้านด้วยบางอย่างบางส่วน โอเคนะครับฝากให้กับทีมงานเราด้วยนะครับเนื่องจาก เราเจอปัญหาของหลายๆท่านของมือใหม่หลายๆคน เกี่ยวกับการที่เราไม่ยอมทำในสิ่งที่สำคัญในสิ่งที่จำเป็นในสิ่งที่ผมบอกสักที เราไปทำอย่างอื่นเราก็เลยคุยกันสั้นๆง่ายๆวันนี้ ไลฟ์ระหว่างรออาหาร คือเราจะต้องทำในสิ่งที่มันสำคัญ ก่อนสำหรับมือใหม่ทุนน้อยคือขายก่อนขายก่อน ขายก่อนอย่าเบี่ยงเบนประเด็นไปลงทุนอย่างอื่นไปทำอย่างอื่นไปเล่นกิจกรรมอย่างอื่นแล้วก็บอกว่าฉันได้ขยับตัวแล้วนะฉันได้เริ่มแล้วนะ แต่มันไม่ได้มีผลลัพธ์ครับ กิจกรรมที่สำคัญที่สุดสำหรับมือใหม่ทุนน้อยคือมันจะต้องขายก่อนโอเคไหม อ่าใครยังไม่ได้กดหมายเลขหนึ่งกดมาเลยนะฉันจะเป็นเจ้าของโครงการที่ขายก่อนกดมาเลยกดมาเลยกดมาเลยอย่ารอที่จะขายอย่ารอพร้อมอย่าลีลาอย่ารอจังหวะเยอะแยะมากมายขายก่อน เมื่อถึงจุดที่ลูกค้าจองมา ไม่ว่าคุณจะมีทุนมากทุนน้อยหรือไม่มีทุนเลยก็แล้วแต่อยู่เฉยๆไม่ได้ครับ อยู่เฉยๆไม่ได้อีกต่อไปนั่นแหละคือสิ่งที่ผมอยากที่จะบอก โอเคนะ ขายก่อนมันคือกิจกรรมที่สุดยอดแล้วสำหรับมือใหม่ยุคนี้และโอกาสดีมากๆของพวกเราคือ การขายมันอยู่ที่ปลายนิ้วของเราเลย มันอยู่ที่ปลายนิ้วของเราเลยจัดไป แล้วคุณจะไม่เครียดไม่เจ็บตัวไม่รู้สึกว่าเราลงทุนกับอย่างอื่นที่มันเยอะแยะมากมาย โอเคอาหารมาแล้วอาหารมาแล้วเดี๋ยวดูอาหารดูอาหาร อาหารมาแล้วครับ อาหารมาแล้ว อ่า โอเคนะครับไปเจอกันนะครับผม